สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมประชุมประชาพิจารณ์เพื่อรับฟังความคิดเห็นร่างแผนพัฒนาเศรษฐกิจ SME จังหวัดภูเก็ต นายพิเชษฐ์ ปานะพงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานเปิดการประชุมประชาพิจารณ์เพื่อรับฟังความคิดเห็นต่อร่างแผนพัฒนาเศรษฐกิจ SME จังหวัดภูเก็ตที่โรงแรมซีเบสแกรนด์โฮเทลภูเก็ตโดยมีนายกฤษชาฤทัยธนารัตน์ผู้อำนวยการฝ่ายศูนย์ให้บริการ SME ครบวงจรผู้บริหารสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมสสวและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม
สำหรับการจัดประชุมประชาพิจารณ์เพื่อรับฟังความคิดเห็นต่อร่างแผนพัฒนาเศรษฐกิจ SME ของจังหวัดภูเก็ตในครั้งนี้ ได้รับความร่วมมือจากอาสาสมัครส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรืออสสว จากผู้แทน 5 หน่วยงานภาคีเครือข่าย ประกอบด้วยผู้แทนหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย ผู้แทนสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ผู้แทนสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ผู้แทนสภาเกษตรกรแห่งชาติ และผู้แทนสมาพันธ์ SME ไทย ร่วมกันจัดทำแผนพัฒนาเศรษฐกิจ SME จังหวัดภูเก็ต โดยผลจากการทำประชาพิจารณ์ในครั้งนี้จะนำไปสู่การปรับปรุงร่างแผนพัฒนาเศรษฐกิจ SME จังหวัดภูเก็ตให้มีความสมบูรณ์ครบถ้วน เพื่อพัฒนาจังหวัดภูเก็ตให้มีศักยภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ ขณะที่สำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติหรือสช.ค่ะดึงสื่อมวลชนกว่า 20 ชีวิต เยี่ยมชมการบริหารจัดการย่านเมืองเก่าถนนคนเดินด้วยกติกาชุมชนสร้างสมดุลท่องเที่ยวเศรษฐกิจวิถีชีวิตวัฒนธรรมพร้อมผลักดันสู่เทศบัญญัติเพื่อความยั่งยืนค่ะ ที่บ้าน 92 ค่ะซึ่งเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวของย่านเมืองเก่าถนนถลางที่นักท่องเที่ยวและแขกบ้านแขกเมืองของภูเก็ตต่างเข้ามาเยี่ยมชมโดยบ้านหลังนี้เป็นบ้านโบราณที่ตกแต่งร้านด้วยของใช้ในสมัยโบราณทำให้สื่อมวลชนกว่า 20 ชีวิตที่ลงพื้นที่มากับสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติได้สัมผัสกับกลิ่นอายของเมืองเก่าภูเก็ตก่อนที่จะเริ่มล้อมวงพูดคุยภายใต้หัวข้อเขียนกติกาเมืองเก่าความผาสุกที่ทุกคนเป็นเจ้าของค่ะ
ด้านนายดอนลิ้มนันทพิสิทธิ์ประธานชุมชนย่านเมืองเก่าภูเก็ตเปิดเผยระหว่างการล้อมวงพูดคุยว่าโซนเมืองเก่าภูเก็ตครอบคลุมถนนถลางและพื้นที่รอบข้างนอกจากจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วยังเป็นที่อยู่อาศัยของประชากรราว350หลังคาเรือนกว่า 1,000 คนในจำนวนนี้ราว 60% เป็นคนท้องถิ่นขณะที่อีกส่วนเป็นคนนอกพื้นที่เช่าอาศัยอยู่ระยะยาวอย่างไรก็ตามเมื่อย่านเมืองเก่าได้รับความนิยมก็นำมาซึ่งปัญหาที่หลากหลายอาทินักท่องเที่ยวไม่เคารพสถานที่การใช้เสียงดังรบกวนผู้เฒ่าผู้แก่ปัญหาขยะและสิ่งแวดล้อมคนในชุมชนขาดความสามัคคีขาดเอกภาพทำให้ในปี 2561 คนในชุมชนจึงได้รวมตัวกันเพื่อกำหนดกติกาการอยู่ร่วมกันหรือกฎระเบียบชุมชนย่านเมืองเก่าภูเก็ตพุทธศักราช 2561 โดยกำหนดแนวทางกติกาต่างๆ อาทิมาตรการด้านความปลอดภัย การอนุรักษ์มรดกศิลปวัฒนธรรม อย่างไรก็ตามขณะนี้อยู่ระหว่างการยกระดับกฎระเบียบชุมชนที่เขียนไว้เมื่อปี 2561 ให้กลายเป็นธรรมนูญย่านเมืองเก่าภูเก็ต ซึ่งจะมีกระบวนการที่เข้มข้นขึ้น และในอนาคตจะผลักดันเนื้อหาหรือสาระสำคัญในธรรมนูญนี้ ให้กลายเป็นเทศบัญญัติเพื่อให้เกิดความยั่งยืนและอยู่ร่วมกันอย่างผาสุก
นายสมยศปาทานประธานวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวย่านเมืองเก่าภูเก็ตกล่าวค่ะว่าหนึ่งในปัญหาของย่านเมืองเก่าภูเก็ตคือปริมาณนักท่องเที่ยวที่เกินศักยภาพของการรองรับของพื้นที่ตามมาด้วยจำนวนขยะที่มากถึงวันละประมาณ 3.2 ตันชุมชนจึงได้เพิ่มนวัตกรรมการจัดการไม่ว่าจะเป็นการลดบรรจุภัณฑ์แบบใช้ครั้งเดียวทิ้งการนำวัสดุธรรมชาติมาใช้เป็นบรรจุภัณฑ์หรือการใช้ถังขยะใบไม่ใหญ่แต่เพิ่มความถี่ในการขนย้ายออกนอกพื้นที่เพื่อให้เมืองดูสวยงามและสะอาดมากขึ้นค่ะ
ขณะที่นายเจริญถิ่นเกาะแก้วสมัชชาสุขภาพจังหวัดภูเก็ตกล่าวว่าสมัชชาสุขภาพภูเก็ตเป็นหนึ่งในกลไกการสร้างพื้นที่กลางเพื่อรวมพลังภาคประชาชนรวมทั้งภาคส่วนอื่นๆได้มีการเชื่อมประสานและหนุนเสริมแนวคิดในการสร้างนโยบายสาธารณะแบบมีส่วนร่วมเช่นในส่วนของย่านเมืองเก่าก็เตรียมที่จะมีการทบทวนกฎระเบียบชุมชนเดิมเพื่อจัดทำเป็นธรรมนูญฉบับแรกของจังหวัดและเป็นตัวอย่างรูปธรรมของการร่างข้อตกลงโดยชุมชนให้กับพื้นที่อื่นๆ
ด้านนายแพทย์ประทีปธนกิจเจริญเลขาธิการคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติกล่าวค่ะว่าธรรมนูญสุขภาพมีส่วนสำคัญในการแก้ไขปัญหาและจัดการความขัดแย้งด้วยกระบวนการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนถือเป็นอำนาจอ่อนหรือซอฟต์พาวเวอร์ที่คนในพื้นที่ช่วยกันกำหนดเพื่อร่วมกันรักษาและปฏิบัติตามซึ่งการลงพื้นที่ค่ะทางคณะจะได้ศึกษากติกาชุมชนที่เข้มแข็งของจังหวัดภูเก็ตเพื่อเป็นต้นแบบให้พื้นที่อื่นๆต่อไปค่ะ
ข้อตกลงของชุมชนจะเป็นพื้นฐานสำคัญ ดังนั้นนะครับทางสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติเนี่ย ต้องการที่จะมาเรียนรู้เพื่อเอาบทเรียนตรงนี้ รวมทั้งสื่อมวลชนที่จากส่วนกลางไปเผยแพร่และเปลี่ยนกับพื้นที่อื่นเพราะพื้นที่อื่นๆจังหวัดอื่นๆไม่ว่าจะเป็นพังงา จันทบุรีหรือแม้กระทั่งภาคอีสานเขาก็จะมีมรดกทางวัฒนธรรมแข่งกันก็มีการพัฒนาการทางเศรษฐกิจ ไปต่อเนื่องนะครับ จะเจอปัญหาคล้ายๆกันคือปัญหาระหว่างจุดเปลี่ยนผ่านของเก่ากลับไปสู่ของใหม่จะทำกันยังไง ประสบการณ์ของภูเก็ตกติกา เมืองเก่าของภูเก็ตและก็ธรรมนูญ ของชุมชน เมืองเก่าภูเก็ตนี้จะเป็นต้นแบบ นะครับซึ่งสช.จะใช้ในการขยายผลต่อครับ